นักล่าค่าหัวสมาชิกของ rediesel wrench Jona The Reveler Convinced
俺の行動規範は弱者と女性を助けること。特に子供に対しては、どんな状況であれ絶対に銃を向けたりしない。
สกิลกดใช้ครับ High Noon เมื่อกดใช้งานสกิลครับ จะเข้าสู่สถานะ Noon เพิ่มพลังโจมตีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage chain combo อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สอง รอบครับ
ロックオン。 Adiós, amigo.
Chain Combo ครับ No Survivors ทำความเสียหายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตาม combo ที่ทำได้ สี่ combo ครับ ทำความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรู สาม ตัว ในระยะ สอง ช่องรอบตัวครับ
皆殺しだ。
แปด combo ครับ ทำความเสียหายครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรู สาม ตัวในระยะ สาม ช่องรอบตัวครับ
いいことは重なるね。
สิบสาม combo ครับ ทำความเสียหายครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรู สี่ ตัว ในระยะ สาม ช่องรอบตัวครับ
皆殺しだ。
Equipment Skill ครับ Rapid Reload เมื่ออยู่ในสถานะนูน การโจมตีปกติจะสร้างความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Splash Damage ไปยังศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ สี่ ช่องในรูปกากบาทของศัตรูที่โดนโจมตีครับ
ロックオン。 Adiós, amigo.
การอัพดาวครับ ดาวหนึ่งครับ เพิ่ม เอช พี สามร้อย ดาวสองครับ เพิ่มเกราะป้องกัน สี่สิบ ดาวสามครับ ทำให้ skill นะครับ มีสถานะเป็น Preemptive Strike ทำให้สามารถใช้ skill ได้ตั้งแต่ turn แรก ดาว สี่ ครับ เพิ่ม เอช พี สามร้อยบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ดาว ห้า ครับ เพิ่มเกราะป้องกัน สี่สิบบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ดาว หก ครับ เพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันไหม อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ